จริงก็ ก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละในในความรู้สึกเราก็คือพากันไปทางที่ดีขึ้นอะไรเงี้ยครับ
ไม่ใช่
ดึงดราม่าทำไมเนี่ยงงมากเลยอ่ะ
อ่ะแบบวันนี้แบบสถานะพอมันได้ใช้แบบสามีภรรยามันมันความรู้สึกมันเปลี่ยนไหมคะมันจั๊กจี้
กำลังซึ้งอยู่
เหมือนเดิมครับก็คือ
รีวิวชีวิตแต่งงานนิดนึงค่ะ
รีวิวยังยังไม่ถึงอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
เลยค่ะเป็นไงคะจะบ้า
จริงๆก็อย่างอย่างที่เรารู้สึกแหละครับ คืออย่างจะเห็นว่าแฮชแท็กอะที่ยาวๆอะ just wanna live our lives four seven three sixty five นั่นมันมาจากคำว่า ก็แค่อยากใช้ชีวิตร่วมกันทุกวันทุกเวลา ก็ก็คือการการ การมีงานแต่งก็คือเหมือนกับเพื่อให้ทุกอย่างเพื่อประกาศให้ทุกคนได้รับทราบแล้วต่อไปนี้เราก็ จะกลับไปใช้ชีวิตเหมือนเดิมแบบที่เรา
ถาม moment วันที่เราตอนที่เราร้องไห้ด้วยกันแล้วที่มาเจอกันนะครับ
ครับ
ตอนนั้นความรู้สึกมันเป็นยังไง
เออในใน feel ตอนนั้นเรา
อ๋อ คือ อ่า คือตอนนั้นเนี่ยมันมีปัญหาเกิดขึ้นข้างหลังอะไรเงี้ยครับ เพราะว่าความตั้งใจของเราคือเราอยากจะให้ทุกคนจาก ทั้งประเทศหรือทั้งต่างต่างประเทศด้วยเขาสามารถมาร่วมงานเราได้แบบแบบที่เรา เอ่อ ประกาศไปว่ามันคือ new normal คือแบบทุกคนร่วมเป็นสักขีพยานได้ผ่านทางทาง YouTube ของเราอะไรอย่างนี้ใช่ไหมครับ แต่ เราก็ตั้งใจว่าสี่โมงอะไรเงี้ยบอกว่าเราดูนาฬิกาตอนนั้นคือเราต้องต้องอยู่หน้างานแล้วเราดูนาฬิกา เฮ้ย ทำไมยังไม่มีแบบเราก็เลื่อนโทรศัพท์ดูเฮ้ยทำไมยังไม่มี แล้วก็สี่โมงห้านาทีก็ยังไม่มีอะไรเงี้ยก็เลยรีบโทรตามรุ่นพี่ที่แบบเขามาช่วยดูเรื่องนี้ปรากฏว่า เขามีปัญหาเรื่องการ login เข้าไปใน YouTube ของเรา อะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างมันเกิดปัญหามากแล้ว moment นั้นคือผมต้องห้ามเจอแก้วแล้วแก้วอยู่อยู่ในบ้านแล้วก็อยู่ในสภาพที่แบบ สมบูรณ์แบบอะเราเราเราต้องไม่เห็นมันมันเป็นธรรมเนียมอะไรอย่างงี้ใช่ไหมครับ แต่เราต้องวิ่งเข้าไปหาเขาเพราะว่าเขาเป็นคนที่จะรู้เรื่องการ login sign in เกี่ยวกับเรื่อง อ่า YouTube อะไรอย่างเงี้ย เราก็ตัดสินใจเอาวิ่งเข้าไปหาเขาแล้วก็ไปช่วยกันหาทางว่าเราจะทำไงให้มันเริ่มไลฟ์ได้สักทีอะไรเงี้ยแล้ว moment นั้นคือ จริงๆมันมัน มัน peak มากอะแต่เราสองคนช่วยกันอะช่วยกันแบบใจเย็นค่อยๆคุยค่อยๆแบบ เรา เรารับรู้ถึงถึงความรู้สึกที่แบบเออคู่เราแบบมันดีจังเลยเนาะที่แบบในเออในใน moment ที่มันแบบ peak มากๆแต่เราก็ ไม่ไม่ใจร้อนจนเราทะเลาะกันอะไรเงี้ยเพราะถ้าทะเลาะกัน moment นั้นนี่คือ ก็คือ <laughs> พังนะ แล้วเราก็เดินออกมาแล้ว แล้วก็มารอว่าทุกอย่างมันจะต้องคือคือถ้าเกิดทุกอย่างมันโอเคแสดงว่าเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวต้องเริ่มเดินแหละ อะไรเงี้ยแล้วเพื่อนเจ้าบ่าวเจ้าสาวเริ่มเดิน แล้วก็โชคดีมากที่ได้โอ๊ตป๊อปว่าเนี่ยเขาสร้างบรรยากาศที่มันสนุกที่มันแบบน่ารักทำให้เราแบบผ่อนคลายไปอะไรเงี้ย แต่พอ รถแก้วรถที่แก้วอ่ะจะต้องจะต้องลงมาคือขับเข้ามาแล้วพร้อมกับเพลงนั้นนะ เราแบบไม่ไหวแล้วจริงๆมันมันทุกอย่างมันสำเร็จสมบูรณ์แบบอะไรเงี้ยเราเราแบบ
ตาก็พรั่งพรู
ใช่ครับเราเห็นป๊าป๊าที่แบบป๊าแก้วที่แบบ อ่าเขาเขาก็จะแบบแนวแบบเออต้องใส่ต้องแต่งตัวงี้เลยเหรอต้องพูดอะไรต้องอะไรเงี้ยวันนั้นเขาคือแบบทำทุกอย่างที่พวกเราสองคนอยากอยากได้ เขาเดินเข้าไปกอดแก้วเขาพาขึ้นมาเพื่อนเพื่อน เพื่อนเพื่อนๆหลายๆคนที่แบบ ก็ไม่ไม่ได้อยากจะใส่ชุด เต็มขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มีสไตล์ของเขาเลยเขาก็ยอมทำทุกอย่างเพื่อเราหลายๆคนที่แบบ เราก็แทบไม่ได้ hang out ด้วยเลยเขาก็ยอมมาคือภาพมันสมบูรณ์แบบมากจนเราแบบ อั้นไม่อยู่อะไรเงี้ย
หลายคนประทับใจกับคำพูดว่าในที่สุดเราก็หากันจนเจอ
แล้วก็ดีใจ จริงๆเราก็รู้คำถามอยู่แล้วว่าเพราะว่าเราเราเองก็เป็นคนที่แบบช่วยทาง organize เขาคิดว่า sequence มันมีอะไรบ้างเราก็เตรียมในใจมาประมาณหนึ่งว่าเราอยากจะพูดขอบคุณอะไรเขาบ้างอะไรเงี้ยแต่มันพูดไม่ออก moment นั้นคือผมพูดไม่ออกจริงๆ
ในสิ่งที่เตรียมไว้ไม่ได้พูด
ไม่ได้พูดเลยแล้วมันก็ย่อมาเหลือแค่ความรู้สึกนั้นจริงๆที่แบบ ผมมองหน้าเขาผมรู้สึกว่าเหมือน เป็นพันปีเลยว่าว่าที่เราแบบเดินสวนกันไปมาแล้วแบบ อาจจะไม่ได้แบบคุยกันหรือทักทายกันแต่ว่าวันนี้เหมือนกับเออมัน มัน มันดีมากเลยอะเออมันเจอกันจริงๆอ่ะมันเจอถ้าเจอถ้าเจอคนที่ใช่จริงๆก็ ก็จะต้องเป็นแบบนี้แหละในในความรู้สึกเราก็คือพากันไปทางที่ดีขึ้นเลยครับ
เหมือนมาเจอคนที่ใช่ในเวลาที่ใช่
ดึงดราม่าทำไมเนี่ยงงมากเลยอ่ะ
อาแบบวันนี้แบบสถานะพอมันได้ใช้แบบสามีภรรยามันมันความรู้สึกมันเปลี่ยนไหมคะมันจั๊กจี้
กำลังซึ้งอยู่ เปลี่ยนไหม
เหมือนเดิมครับคือเอ่อเหตุผลที่เราแต่งงานกันได้เพราะว่า เราเป็นความธรรมดาทั้งคู่ที่อยู่ด้วยกันแบบธรรมดามากแล้วก็ ไม่ได้รู้สึกว่างานแต่งที่เกิดขึ้นมันจะต้องพิเศษหรือหวือหวาหรือการแต่งหลังจากแต่งงานมันจะต้อง ดียิ่งกว่าเดิมหรืออะไรผมรู้สึกว่า ความธรรมดานี่แหละที่มันดีที่สุดเพราะว่า ชีวิตคู่มันมีทุกอย่างมันมีทุกรสชาติอะไรเงี้ยครับเราคงไม่ได้ไปคาดหวังว่าแบบโอ้โหหลังจากนี้เราจะต้องแบบดียิ่งกว่าเดิมหรืออะไรผมว่าที่เท่าที่เป็นอยู่ก็คือก็คือมันดีมากแล้วเราถึงได้เราถึงได้แต่งงานกันอะไรเงี้ยครับ
ให้คำสัญญากับคุณพ่อคุณแม่แก้วยังไงบ้างเขาพูดหรือท่านพูดอะไรกับเรายังไงไหมคะ
เราเรารู้สึกว่าคำพูด มันไม่ใช่สิ่งที่ น่าเชื่อถือ ครับแต่ว่าการกระทำสำคัญที่สุดอะไรเงี้ยแล้วสิ่งที่เราพิสูจน์ กันมาตลอดระยะเวลาเราคบกันคือเราพยายามพิสูจน์ ตัวเองพิสูจน์กันทั้งคู่ว่าเวลาเราอยู่ด้วยกันแล้วมันดีขึ้นจริงๆนะแล้วผมเชื่อว่า ท่านหรือเพื่อนๆแก้วหรือทุกคนเขาก็ได้ได้สัมผัสน่าจะได้สัมผัสเห็นถึงสิ่งนี้ด้วยด้วยตัวเขาเองด้วยการ ความเป็นเราด้วยสิ่งที่เราทำอะไรเงี้ยก็เลย เราไม่เราไม่ชอบที่จะต้องมานั่งพูดสาบานสัญญาหรืออะไรเงี้ยเรารู้สึกว่า มันมันไม่มันไม่ใช่ความเป็นจริงทั้งหมดมันแค่พูดให้เพื่อคนฟังสบายใจเฉยๆแต่ความสำคัญมันคือเราสามารถทำมันได้อยู่เรื่อยๆตลอดไป แล้วเรารู้เรารู้วิธีด้วยว่าเราทำมันทำไมเราถึงทำมันได้อะไรเงี้ย